มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราก็มาเจอกับจูน่าตำนานเหมือนกันกาสลองสองปีบได้เล่นเป็นคนที่สองเขามีโดนกาเดียนมีหมวกไล่กาเขายังไม่อัพเต็มเลเวลสามสิบนะ มีรองเท้าสร้างโล่ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นค้อน teleport ถ้าฉันพลาดโดนสาบ เราก็มีโอกาสแพ้วิก เพราะฉะนั้นเกมนี้สิ่งที่เราต้องทำนะ พยายามสร้างโล่ติดตัว และอธิษฐานในใจให้ปืนหมัดเพชรทำงาน ส่วนเรื่องการโดนป้ายสีเรามีโดนกาเดียนเหมือนกันกับเขาเพราะฉะนั้นการจบวิกในเกมนี้มันก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งแต่เขายังมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าเขาไม่มี ดูจากที่ค้อน teleport ทำงาน แล้วโดนกาเดียนของฉันเป็นง่อยทับถมไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยากนะ ทำงานไหมครั้งนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วเธอ เปิดเกมด้วยการทอยสี่ก่อน มาปล่อยสวนผีเสื้อเลยเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อธิษฐานในใจ ถ้าฉันสร้างครั้งแรกแล้วโดนกาเดียนเขาทำงาน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ของเขาก็ไม่ทำงานเหมือนกัน
ฟังก์ชันพิเศษ
ขอมาซื้อเมืองเขาเธอ ทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่น้อยๆหน่อย
ไม่นะ ยึดพื้นที่ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กดคู่ทอยสิบสองนะ สาบจูน่าไว้ทำให้เขาเล่นยากขึ้นมาหน่อย
ตาฉันแล้ว
ปล่อย จะบอกว่าปล่อยแปน teleport ครั้งสุดท้าย มันก็ไม่ทำงาน ครั้งนี้แหละปล่อยครั้งสุดท้ายเธอ ครั้งเดียวอะว่าพอทนนี่สองครั้ง นกอยากจะร้อง แปน teleport แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้ ถ้าจำไม่ผิด เรา
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะสร้างแค่ครั้งเดียวไหม ติ๊กเบาๆทอยสอง ออกสามอ่ะปล่อยแปน teleport สร้างเมืองตรงนี้ก่อนเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันจะขอมาที่ ลายสอง พยายามอุดพื้นที่การจบวิกไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
ส่วนผีเสื้อของจูน่ามันติดค่อนข้างยากจริงๆนะจากการที่ฉันเล่นมา คือบางเกมเนี่ยมันก็ติดง่ายแต่หลายเกมอ่ะ มันติดยากมากๆทั้งๆที่เปอร์เซ็นต์มันก็สูงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เธอดูดิ ของจูน่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ทำงาน ครั้งนี้สวนผีเสื้อของจูน่าฝั่งตรงข้ามจะทำงานไหม โอเคเธอของเขาทำงาน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฉันว่าฉันต้องทอยเจ็ด แล้วก็มาทำลายผีเสื้อของจูน่าต่อให้เรามีโดนกาเดียน โดนกาเดียนมันก็มีโอกาสที่จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นอย่าไปประมาท แก้ได้ให้แก้ ฉันว่าฉันควรจะเปลี่ยนมาเล่นล้มละ ถ้ายื้อวิกเนี่ยฉันมีโอกาสพลาด รีบล้มละลายดีกว่า แต่เมืองก็แพงไม่พออีกด้วยความที่ว่าเราใส่รองเท้าโล่ดอกมาไง
แล้ว
เคลื่อนย้ายมาที่ ลายสี่ ทำลายผีเสื้อของจูน่า และเคลื่อนย้ายมาที่ลายสองเธอ ทำลายผีเสื้อของจูน่าฝั่งตรงข้ามอีกครั้งหนึ่ง ทอยไม่ห้าก็เจ็ด พยายามแก้
สิบสอง
ตอนเนี้ยจูน่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขามีโอกาสการจบวิกนะ ถ้าเขาทำเมืองคู่ได้อีกที่หนึ่งอ่ะ ฉันจะเล่นยากเลย ต้องหวังพึ่ง โดนกาเดียนละ
ตาฉันแล้ว
ดูดิเธอ มันแก้กันไปแก้กันมา ขอกดคู่ทอยสิบ ฉันจะไปเสี่ยงนะ
กรุณาเลือกพื้นที่
ลุ้นรองเท้าโล่ดอบ ไม่ทำงานเหรอ อีกครั้งหนึ่งเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สอง
เกมเนี้ย ฉันว่าฉันมีโอกาสแพ้ละ
สาม
โดนกาเดียนไข่พลาดไม่ทำงาน คือแพ้เลย
ตาฉัน
ทอยสิบสองได้ไหม ฉันจะสร้างสามหลังนะ
ตาฉันแล้ว
กดขี้ทอยสิบเอ็ด ขอเสี่ยงมาสร้างแลนด์มาร์กก่อน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลุ้นแปน teleport
สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างสวนผีเสื้อพร้อมกับโจมตี โอ้เธอ คือ โดนการเดียนไม่ทำงานสองที่พร้อมกัน แพ้เลย คือเมื่อกี้นะที่ฉันไม่ไปตัดผีเสื้อเพราะไว้ใจโดนการเดียนว่ามันจะทำงาน แต่ว่า มันเล่นทะลุแล้วทะลุที่เดียว ไม่เท่าไหร่ มันทะลุสองที่ เกมไหนที่เจอไก่อา หวังพึ่งหลักๆเลย การป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่แหละ ถ้ามันติดน่ะเราจะเล่นได้ง่ายแต่ถ้ามันไม่แสดงผล
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มันยากที่เราจะรอด ถ้าไปพลาดโดนเมล็ดพันธุ์ครั้งเดียว มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย ขอมาที่ลายสี่ ปล่อยแปน teleport ให้หมดเลยละกัน สร้างสวนผีเสื้อไว้เยอะๆเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอกดคู่ทอยสี่ กลับมาที่แลนด์มาร์คของเรา ลุ้นเหาะเหิน มาที่ลายสามละกัน ตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ให้เขาตัดผีเสื้อเราได้ยากหน่อย กดที่ทอยสิบเอ็ด กลับไปที่แลนด์มาร์คของเราอีกครั้งหนึ่งนะ
เลือกพื้นที่ที่จะ
ลุ้นเหาะเหิน เหาะเหินทำงานไหมโอเคไม่ทำงาน เขามีโดรน guardian แต่ไม่รู้ว่า โดรน guardian ของเขา มันจะไม่แสดงผลแบบของฉันไหม ถ้ามันเป็นแบบเกมที่แล้วไม่แสดงผลแบบของฉัน เราจะจบวิกได้เลย เพราะว่าผีเสื้อของเราตอนนี้มันปูทางพร้อมที่จะจบวิก อธิษฐานในใจ ขอให้โดรน guardian ของเขาไม่ทำงาน แต่ฉันคิดว่าเขาก็น่าจะมาตัดผีเสื้อนี่แหละ เห็นปะ เขามาตัดเป็นที่เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉัน สร้างแลนด์มาร์ค
ทอย ทอยสิบสองเธอ กดคู่ไปเลยนะ
สิบสอง
ถ้าเราจะหวังล้มละลายตอนนี้คือยากละ ไกอาเขายืนอยู่บนดินแดนดอกกุหลาบ มาที่ เมืองตรงนี้ละกันสีฟ้า
แลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ขอกดคู่ทอยสี่เธอ ออกสอง
สอง
ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
ทอยห้าละกัน น่าจะออกเจ็ดนะ โอเคออกห้า เสี่ยงนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เสี่ยง มาที่แลนด์มาร์คเธอ กลับมาที่ลายสอง ลุ้นสร้างโล่สร้างสวนผีเสื้อ
จะย้าย สิบสอง
มันต้องอย่างนี้ เราจะรอดได้กี่ครั้ง
สี่
ตอนนี้คือหวังพึ่งโดนการเดียนของเขา ให้มันไม่ทำงาน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
รอดแล้ว คือโดนการเดียนอะต่อให้เปอร์เซ็นต์เยอะแค่ไหน มันก็ยังมีโอกาสการทะลุ เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจ